อาร์เซนอลกู้หน้าทีมอังกฤษดับซ่าตกบาเยิร์นมิวนิกหงายท้อง ขอบอกก่อนเลยว่าไอ้ปืนใหญ่เล่นดีมาก มีการ rotation สองตำแหน่งแต่ทีมเวิร์กยังเล่นดีเหมือนเดิม ประตูแรกเกิดขึ้นนาที ยี่สิบสอง จากลูกเตะมุมของซาก้า และเป็นทิมเบอร์หม่งพาอาร์เซนอลนำก่อน หนึ่งศูนย์ บาเยิร์นตีเสมอได้ก่อนพักครึ่งจากประตูของแข้งวัย สิบเจ็ด ปีนาที สามสิบสอง เป็นคนแรกที่ยิงใส่อาร์เซนอลที่บ้านในศึก ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มภายใต้การคุมทีมของอาร์เตต้า ครึ่งหลังอาร์เซนอลแสดงให้เห็นความเฉียบมาดูไอเคทำประตูแรก ให้ตัวเองกับสโมสรก่อนที่มาติเนลลี่จะมาซัดประตูปิดท้ายให้ทีมชนะ สามหนึ่ง ด้วยผลนี้อาร์เซนอลยังคงรักษาสถิติ ชนะทุกนัด ในรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล ไว้ได้กลายเป็นทีมเดียวในขณะนี้ที่เก็บชัยชนะครบทุกแมตช์ อาร์เซนอลโชว์ให้เห็นว่าพวกเขาเป็นทีมระดับท็อปของยุโรปไปแล้ว เกมนี้เน้นแท็กติกเล่นจริงจังและตอบโต้ได้ดีเมื่อโดนยิงตีเสมอ ขุมกำลังของทีมการเปลี่ยนตัวแล้ว ได้ประตูแสดงให้เห็นว่าตัวสำรองพร้อมช่วยได้ สำหรับบาเยิร์นการถูกยิงสามลูกไม่ใช่เรื่องง่ายแสดงให้เห็นว่า ยังมีจุดอ่อน โดยเฉพาะการตั้งรับและอาจต้องกลับไปปรับเกมให้แน่นขึ้น ด้วยชัยชนะครั้งนี้ส่งให้อาร์เซนอลขึ้นเป็นจ่าฝูงกลุ่ม และแทบมีโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์แน่นอนแล้ว อาร์เซนอลทำให้บาเยิร์นพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกในรอบนี้สะใจสุดๆ ส่วนอีกสองทีมลิเวอร์พูลกับสเปอร์สพลาดท่าแพ้ไป เรียกได้ว่าตอนนี้ไอ้ปืนใหญ่อยู่เหนือสุดทุกตารางคะแนน